สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเพาะปลูก Channel จะมาเผยวิธีนะคะ การนำเปลือกไข่ไปไล่มดนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการและขั้นตอนในการทำนั้นนะคะ ก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือการนำเปลือกไข่นะคะ ไปตากแดดไว้ 5 วัน หลังจากนั้นก็นำไปคั่วไฟหรือย่างไฟเพื่อให้เกิดความร้อนนะคะ แล้วก็นำมาทำการบดหรือปั่นให้ละเอียดนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการใช้นั้นนะคะ ก่อนที่จะไปทำการรับชมวิธีการใช้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าก่อนจะนำไปใช้มีขั้นตอนการทำอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือเปลือกไข่ที่เราทำการคั่วแล้วก็นำไปย่างไฟจนเกิดความร้อนแล้วก็แห้งแล้วนะคะ แล้วก็ทำการบดแล้วปั่นให้ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปวิธีที่จะนำไปใช้ไล่มดได้นั้นนะคะ เราจะต้องนำนะคะ เปลือกไข่ที่เราบดไว้นะคะ กรอกเข้าไปในขวดนะคะ หาขวดเป๊ปซี่หรือขวดที่มีฝาปิดนะคะ เพื่อนขวดอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้นะคะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ 3 ช้อนพูนๆเลยนะคะ กะกะเอานะคะเพื่อนๆ โดยการจะนำไปใช้ไล่มดไล่แมลงได้นะคะ เราจะต้องทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าในเปลือกไข่นะคะ เขาจะมีส่วนผสมส่วนใหญ่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ถ้าเราจะใช้ไปไล่มดนะคะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนจากแคลเซียมคาร์บอเนตให้กลายเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์ด้วยวิธีการนำเปลือกไข่ที่ย่างไฟนะคะ ที่เกิดความร้อนและก็นำไปผสมกับน้ำนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เมื่อใส่ไปในขวดประมาณ 3 ช้อนแล้วนะคะ เปลือกไข่นะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยนะคะ อันนี้กะกะเอานะคะเพื่อนๆ ใส่ประมาณสักนี่เลยค่ะ เต็มขวดนะคะ ถ้าขวดเป๊ปซี่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ลงไปในขวดแบบนี้นะคะ ผสมน้ำกับเปลือกไข่นะคะแช่ไว้นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณนะคะ 5-20 นาทีนะคะ หรือเพื่อนๆจะแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ ถ้าแช่ไว้ข้ามคืนได้นะคะ ยิ่งดีเลยนะคะ เนี่ยกลิ่นไข่เขาจะมีกลิ่นแบบว่าฉุนนิดหนึ่งนะคะ ตอนที่เราคั่วนะคะ เพราะว่าในเปลือกไข่เขาจะมีสารอาหารที่เรียกว่ากำมะถันนะคะ กำมะถันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาผ่านความร้อนนั่นเองนะคะ เพราะว่ากำมะถันตัวนี้แหละค่ะ เขาจะมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ ที่สามารถไล่มดไล่แมลงได้นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราทำการแช่เขาไว้นะคะ ประมาณ 20-30 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะพาเพื่อนๆนำนะคะไปไล่มดกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนะคะ การกรองเอาเฉพาะน้ำนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เราจะนำเฉพาะน้ำนะคะ กรองใส่ขวดป๊อกกี้นะคะ ขวดกระบอกฉีดหรือว่าขวดสเปรย์นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เราก็จะเทนะคะ เพื่อกรองเอาเศษของเปลือกไข่ออกนั่นเองนะคะ เวลาเราทำการฉีดพ่นเขาจะได้ไม่ไปอุดตันนะคะ ตรงบริเวณหัวฉีดนั่นเองค่ะ เราจะทำการกรองใส่ในขวดป๊อกกี้แบบนี้นะคะ ซึ่งการไล่มดแบบนี้นะคะ ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่เขาใช้กันมานานแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้อย่างเรานะคะ จะได้ไม่มีอันตรายต่อเรานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีเลยค่ะ เพราะว่าเราได้จากวัสดุที่หาได้ในครัวเรือนของเรานั่นเองนั่นก็คือเปลือกไข่นะคะต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทดลองนะคะ ฉีดบนบริเวณที่มีมดนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะทำการฉีดพ่นนะคะ บริเวณรอบๆต้นไม้ของเรานะคะ หรือบริเวณที่มีมดนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นมดไหมคะ นี่เลยค่ะ ฉีดป้องกันนะคะ ที่ฉีดรอบๆต้นไม้แบบนี้เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าในเปลือกไข่นะคะ ถ้าหากเขากลายเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์แล้วนะคะ เจ้าแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ เขาจะมีกรดมีฤทธิ์นะคะ เป็นด่างนะคะ เมื่อเราทำการฉีดพ่นนะคะ บริเวณที่มดเดินผ่านนะคะ หรือไปตอมนะคะ ก็จะเป็นการทำลายนะคะ สารนำทางของมดนั่นเอง สารนำทางของมดนั่นก็คือฟีโรโมนนะคะ ซึ่งฟีโรโมนเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ เรานำเปลือกไข่ที่แช่น้ำเนี่ยค่ะ ไปฉีดรอบๆ ก็จะเป็นการทำลายนะคะทางเดินของมดนั่นเองนะคะ ทำให้มดไม่สามารถมาตอมบริเวณที่เราฉีดได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ วิธีการนี้นะคะ ไม่ได้ฆ่ามดนะคะ แต่เป็นวิธีการไล่มดไม่ให้มาตอมบริเวณที่เราต้องการนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ มดเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เราจะลองฉีดให้เพื่อนๆดูนะคะ จะสังเกตได้ว่าบริเวณที่เราฉีดนะคะ มดเขาก็จะไม่เดินผ่านนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ บริเวณที่เราฉีดนะคะ เมื่อเขาเดินไปเขาก็จะกลับคืนนะคะ เพราะว่าสารนำทางของเขานะคะ ถูกทำลายนั่นเองค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีการนะคะ ที่เพาะปลูก Channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ